ร้องเพลงดีกว่า
มีเองเหรอลองดู
น้องสาวฉันชอบฟังเพลงเออร้องตามเคยฟังเพลงไอ้มันนั้นมั้ง
อ๋อเหรอได้เลยได้เลยสอน อะไร
มอเตอร์ไซค์ห้าง
อายเป็นผู้น้อยอายเป็นผู้น้อยมันโยกไหม
เออ เอาทำนองไว้เอาเนื้อกู
ฮะ
แล้วมึงจะจำได้ไหมเนี่ยเนื้อมึงเนี่ย
เอาเดี๋ยวกูค่อยๆบอกไปทีละท่อนร้อง
ยาก
อ่าได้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 อ่าได้ได้
ตาม เดี๋ยวกูกระซิบ
อยากเปล่า
ไม่ยาก
อืมเพลงจีบหญิง
เออ
อ่ะมาเดินเลย
อายมีคอยหน่อยอายมีคอยหน่อยบอกคอยใหญ่
ควายควายคนอีสาน
ควายคนอีสาน
อ๋อนี่มึงเอาภาคอีสานมาอยู่ที่ภาคกลางอ๋อไม่หยาบนะแม่นะ
เออ ไม่หยาบนะแม่นะ
อายมีคุยหน่อยอายมีคุยหน่อยไปคุยใหญ่
สีเหตุจังใดตามวัยก็ไม่สน
สี่เหตุจังใดตาไวก็ไม่สน
หลังคอยของพี่มันบอดีมันมีคน
โอ้ยมึงร้องเถอะ
บางคนบางทีมันบ่ดีบ่มีคน
คนคอยกินก้นหน้ามนอย่าเกี่ยงคน
เออ
คนคนกินก้นหน้าบนบ่มีคน
โอ้ยให้กินแต่ยา โอ้ยเนี่ย ที่หายโคยแดดแห้งแล้ว อีเหี้ยสอนเขาจนเสียงแหบเสียงแห้ง
ไปเห็นจีเขาได้ยังไงอ่ะ
มึงเนี่ย มึงมันลิเกไม่มีประสิทธิภาพ
แก้เขาแก้
โอ้โห
โอ้พี่เหรอ
เนี่ยมีแก้ด้วยเหรออ่ะหนู
แก้
หรือหนูจะเอารูปาก
แค่รู้หนูก็ไม่ไหวแล้วนะ
แก้เขา
แก้แก้
แกเลยเหรอ
เออ
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
ว่าวจริงบ่อายว่าวจริงบ่อายโอยใหญ่บ่
จี้บอกอายคอยใหญ่บอก
ควายตัวใหญ่
พอพอ
ไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยใหญ่
ขอเบิ่งไม่เนาะขอเบิ่งไม่เนาะโคยเผือกหรือโคยดำ
ขอเบิ่งในเนาะขอเบิ่งในเนาะคอยเผือกแล้วคอยดำ
เขาบอกเขาถามว่าควายเผือกควายดำอีเหี้ย
ฮะ อ้าวก็กูจะให้ควายเออมึงอย่าให้แม็กเปิดนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเปิดออกมามึงจะร้องโอ้โห
ใหญ่
เหม็น
เหรอ อะไรกันเนี่ย
ไอ้ไอ้อะไรกัน
เออ
เอาตามสไตล์มึงเถอะ